ว้า เพิ่งตื่นแท้ๆเรียบร้อยตาเกือบบอด สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมา Grow a Garden สักหน่อยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับปิดเพลงก่อน <laughs> ลิขสิทธิ์แรงเราแวะมาเกม Grow a Garden เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคลิปก่อนเนี่ยเรานะครับได้เติม Valor Pass นะครับเอาหมดเลยเรียบร้อย <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเก็บเจ้าพืชที่เก่งที่สุดก่อนแล้วกันแล้วก็ผมเนี่ยจะทำเจ้าตัวพืชต่างๆเนี่ยให้อยู่ในเขาเรียกว่า Evo นะครับเวลสี่ทั้งหมดสี่ประเภทเลยซึ่งปัจจุบันเนี่ยอัปเดตนะครับมี Evo นะครับมาแค่สี่ผลนะ <laughs> ถือว่าไม่ได้เยอะเกินไปนะทุกคนนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนี่ จะเป็น beetroot นะครับแล้วก็ blueberry pumpkin แล้วก็ mushroom นะซึ่งตอนนี้ beetroot เนี่ยเราอ่ะ Evo เวลสี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำเจ้าตัวอ่ะ pumpkin ก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะปลูกพืชสูงสุดให้ดูนะครับค่อยๆเล่นกันไปเพราะว่าลูพาร์เนี่ยมีของให้เปิดเยอะเห็นไหมทุกคนเยอะมากเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยๆดูกันนะเอาละ pumpkin หนึ่ง mushroom โอเคแล้วก็นี่คือเจ้า beetroot ใช่ไหม beetroot ไม่เอาแล้วสิ beetroot เรามีเวลสุดท้ายแต่ก็เอามาบลูเบอรี่เวลสามแล้วเหรอ <laughs> โอเคบลูเบอรี่อาจจะอีโวเวลสี่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปวางเรียงกันนะครับทำเสร็จ อือฮึโอ้ได้นี่ครับ beetroot มาแล้วเจ้าเห็ดน้อยอันนี้เวลหนึ่งอยู่เลยอีโวมาเวลสองครับโอเค แล้วก็นี่ครับ pumpkin จากเวลสองไปเวลสามขอบคุณครับอ๋อก่อนอื่นเลยนะครับเจ้าตัวที่เก่งที่สุดนะครับใน World Pass หรือว่าน่าจะอัปเดตนี้เลยนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลยมิซูมิชินะครับรถยนต์นั่นเอง <laughs> ไม่ใช่มิซูชิโอ้โหชื่อเหมือนรถยนต์เหมือนเดิมผมทำการแจกใช่ไหมคลิปก่อนบอกว่าจะแจกนะครับให้กับคนที่ติดตามเท่านั้นนะไปแจกหน่อยซิว่าคนในคอมเมนต์เนี่ยมีใครบ้างโอเคคนนี้แหละผมจะใช้วิชาลมปราณเพื่ออยู่ปรากฏใจครับ <laughs> เรียบร้อยเก่งมากน้องเอาล่ะคนนี้นะครับอย่าลืมรับเพื่อนพี่ด้วยอ๋อรับแล้วเย้เป็นเพื่อนกันแล้วนะครับนูเปอร์นะครับถ้า on อยู่นะครับทักมาหาพี่ได้เลยอ่ะแล้วก็คลิปนี้นะครับแจกอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับมีใครอยากได้ตัวไหนเอ่ยเอ๊ะตัวนี้ดีกว่านี่คือเจ้า T-Rex นะครับ Frozen เย้ อ่ะอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวผมจะแจกเจ้าตัวนี้แล้วกันคลิปนี้อ่ะโอเคครับผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับเราเนี่ยทำเจ้า pumpkin นะครับแล้วก็ mushroom เนี่ยเวลสามเรียบร้อยเก็บเลยเก็บเลยเดี๋ยวจะเก็บให้หมดนะครับเจ้าบุรพัฒน์เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าบลูเบอรี่นะครับเวลสี่นี่อีโวขั้นสี่นะครับหนึ่งอันเจ้าตัว beetroot ขั้นสี่เรียบร้อยหนึ่งอันแล้วก็ครบเรียบร้อยนะครับ อีกสองอันนะครับที่ปลูกเมื่อกี้เจ้า pumpkin แล้วก็ mushroom นะครับอ่ะแลกครับแลกอันใหญ่มาก <laughs> ได้อะไรมา Grandmaster Sprinkler ครับ อ่ะอีกชิ้นครับเจ้า pumpkin pumpkin ขอแลกเป็น ขั้นสี่นี่พืชขั้นสี่นะครับได้ jungle egg มาโอ้ เจ้า egg ใหม่นี่โอ้โห Jungle Egg นี่นี่เจ้าตัวนี้ครับเย้ขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวค่อยเปิดกันนะครับค่อยหาตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ใน Jungle Egg เนี่ยน่าสนใจโอเคมาปลูกขั้นสุดท้ายครับขั้นสุดท้ายเนี่ยก็คือจะมาเป็นต้นเลยทุกคนแล้วคือที่น่าสนใจเนี่ยเจ้า mushroom เนี่ยเป็นต้นจะเป็นยังไงเอ่ยนะครับจะเป็นต้นเนี่ยก็คือเก็บได้ไม่จำกัดนะครับเจ้ากบน้อยทำงานหน่อยสิกบน้อย <laughs> กบไม่เห็นทำอะไรเลยช่วงนี้เนี่ยกบไม่ค่อยทำงานนะ <laughs> ไม่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับน้องกบบั๊กเกมแน่นอนอ่ะไม่เป็นไรเรามาดูหน่อยสิ Water Part นะครับเรามีอะไรนอกจากนั้นไหมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกบกบอ๋อ <laughs> กบทำให้โตแล้วอ๋อเป็นต้นไม้แบบนี่ไงเป็นน้องเห็ดที่งอกตามต้นครับว้าวขั้นสี่ว้าวเราสามารถทำให้อ่านี่อีโวผลใหญ่ได้ด้วยนะครับนี่ทำให้ผลใหญ่โตเร็วขึ้นนะอันนี้อันนี้ให้อะไรนี่ให้ผลใหญ่ครับทุกคนนะอ่ะถ้าเราให้กับต้นของตัวเองนี่นี่นี่ให้ได้ครับคือเขาจะคูณความใหญ่ใช่ไหมเนี่ยคูณไซส์หรือเปล่าอ่าเราให้ให้เขากินเรื่อยๆนะทุกคนนะนี่ <laughs> คูณไซส์ไปเรื่อยๆเอ้าแต่ว่าจะลดลงเหรอทำไมอ่ะอ่ะทุกคนผมขออนุญาตเก็บก่อนเก็บฟึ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 บให้เขากินอันนี้คืออ่าอัปเดตใหม่นะครับจะเป็นแบบนี้นี่ size boost นะครับโอกาสอ๋อโอกาสฮะ size boost change โอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อันใหญ่เหรอเป็นยังไงอันนี้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เลยอ่ะทุกคนอืมเป็นระบบใหม่นั่นเองนะครับให้เขากินได้ให้ต้นไม้กินต้นไม้ได้อือฮึถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นไงไม่รู้นะทุกคนนะอ่ะใครรู้ก็บอกกันหน่อยนะครับ <laughs> ว่าเจ้า size boost เนี่ยคืออะไรแต่ว่าเขาบอกว่า size boost change โอกาส boost ใหญ่เหรอไม่รู้ <laughs> ไม่รู้คืออะไรนะครับถึงเวลา Water Part แล้วครับตอนนี้ข้างใน Water Part จะมีอะไรบ้างไปย้ายไปครับอืมเห็ดน้อยอืมไว้นี้ครับเติมนะครับ สองพัน กว่า Robux ดูซิได้อะไรบ้างนะครับอันแรกได้เหรียญได้ firework นะครับได้ทั้งคู่เลยอ่ะเคลมมากับได้ firework นี่ไงทุกคนว้าวได้สองอันเลยนะครับอันนี้ blue blue jay ทำอะไรได้อ่ะอ่ะ blue jay แบบ rainbow rainbow ชึบนี่ทุกคนตัวนี้ครับโอ้โอ้ rainbow จริงด้วยโอ้สวยเชียวอันนี้คือน่าจะเป็นตัวที่หาง่ายที่สุดนะครับในไข่ jungle หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึงนะครับเจ้าไข่ jungle อ่าไม่ใช่ <laughs> blue jay คืออะไรคือไข่อ๋อทำให้ผลไม้ที่เกี่ยวกับเบอร์รี่นะครับโตเร็วขึ้นอ้าวแค่นี้เหรอ <laughs> โอ้ธรรมดามากเลยตัวนี้อ่ะชิ้นที่สามอ๋อเริ่มมีต้นไม้เหรอเจ้า sundew ครับ sundew seed sundew นี่คืออันไหนเอ่ย sundew หรือว่าอาจจะอยู่ในแพ็คนะครับแพ็คใหม่ซึ่งแพ็คใหม่เนี่ยเราหาซื้อไม่ได้นะครับเราซื้อได้แค่ตรงนี้ทุกคนนี่ palm seed pack นะครับนี่ไง sundew ครับทุกคนอ๋อ <laughs> อ๋อคือ เอ เอฟ เค ตรงนี้ได้ที่เดียวนะทุกคนนะย้ำเลยนะครับโอเคอ่าเจ้าต้น sundew มาต้นหาง่ายสุด easy อันนี้มี Palm Seed Pack กับ Exotic Palm Seed Pack ครับทุกคนโอ้ อันนี้คือมีโอกาสได้ rainbow นะครับนี่ไง rainbow ว้าวโอเคเดี๋ยววันนี้มาเปิดกันด้วยอ่ะเก็บไม้หมดครับ ได้แค่ seed เดียวใช่ไหมโอ้ <laughs> ได้แค่แพ็คเดียวได้ทีวีมาของตกแต่งกับอืมสีทองอืม <laughs> ไม่ค่อยจะเป็นอ่ะรับมารับมาอันนี้ palm create ก็อ๋อนี่ต้นไม้ใหม่ก็เริ่มมาแล้วนะครับสีดำๆเมื่อกี้นี่ Black Bat Flower นะครับอ่ะเอามาครับอ๋อนี่แบบเป็นแบบ golden อ๋อทุกคนโอ้ ก็คือ Robux ก็คือได้ของสีทองมาแน่นอน Robux ก็ต้องแพงกว่าอ่ะอันนี้ได้อะไรมาไม่รู้อ่า Reclaimer Gas Master ขอบคุณมาก point มาขอบคุณมากเอาไว้แลกของอันนี้ที่รดน้ำต้นไม้ขอบคุณมากแล้วก็เหรียญต่างๆอ่ะขอบคุณมากธรรมดามากอ่ะเริ่มแล้วครับสีแดงๆสีแดงๆนี่เริ่มไต่มาเรื่อยๆครับทุกคน <laughs> หรือว่าที่จริงแล้วเนี่ยคือทุกคนนะครับคือไม่ต้องเติมโอ้โหไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเติม Robux ก็ได้นะเนี่ยเนี่ยทุกคนแค่ได้แบบ silver มาไม่จำเป็นเลยอะทุกคนอ๋อได้ exotic palm มาด้วยอะถือว่า <laughs> ได้แค่นี้ทุกคนสายเติม Robux คือไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเออเจ็ดร้อยห้าสิบ Robux ได้เพิ่มมานิดนึงอืมก็โอเคสายฟรีอ๋อได้โกออมาครับอันนี้ใช้ปุ๊บอ่าต้นไม้โตหมดเลยโอเคโกออ่าเริ่มสีสีม่วงครับก็คือแบบเนี่ยเจ้าหายากสุดเนี่ยแค่ทำ quest ถึงขั้นห้าสิบเนี่ยก็ได้แล้วนะครับต้นไม้กินแมลงเนี่ยอันนี้เริ่มเป็นสีม่วงเก็บมา เงยแล้วมันต่างกันตรงไหนเนี่ยอันนี้ให้สอง seed โอ้ <laughs> ไม่ต้องเติม Robux นะทุกคนนะอ่าหมายถึงว่า water plant เนี่ยไม่ค่อยคุ้มอ๋อคุ้มแล้วครับ Giant Fairy Fern วัด Giant Fairy Fern อ่าถ้าอันนี้เป็นอันใหญ่แท้เนี่ยเฮ้ยเก่งเฮ้ย อ่ะดูสิโอ้ โอ้ได้ตัวยักษ์มาโอ้ เอ้ยแบบนี้โอเคทุกๆอ่าประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ต้นไม้ใกล้ที่สุดของเขาเนี่ยติดช็อคนะครับอ่ะก็ก็ไม่ได้เก่งนะครับเรียกง่ายๆว่าธรรมดามากๆอ่ะอันต่อไปก็ธรรมดาธรรมดาธรรมดาอันนี้อืม Palm Seed Pack นะครับโอเคอันนี้ใช้ได้ครับ Exotic เนี่ยเดี๋ยวมาสุ่มกันโอเคธรรมดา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 โอ้โกออครับเนี่ยทุกคนดูโอ้โหสายฟรีคือโอ้ <laughs> สายฟรีกับ Robux ไม่ต่างกันมากนะครับไม่ต่างกันเลยอะดู โอ้เดี๋ยวนะ Giant Silver Dragonfly ว้าวเดี๋ยวอันนี้เอ้ยอันนี้โอเค อ่าเริ่มต่างนิดนึงนะครับ อันนี้คือ Silver นะครับทำให้เป็นอ่าต้นไม้เรานะครับติดแบบ Silver ส่วนนี้คือแบบ Giant นะครับยังไม่ได้ติดแบบ Giant Giant นะคือสามารถยักษ์ได้สองรอบใช่ไหมเนี่ยอ่าอันนี้ธรรมดา อึ๊บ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 อ่าต้นไม้เจ้าตัวสีเขียวนี้น่าจะนี่ใกล้อันสุดท้ายแล้วครับอึ๊บชึบโอ้ธรรมดามาก โอ้ธรรมดามาก <laughs> โอ้ธรรมดามากอือฮึคือสายฟรีกับสายเติมเนี่ยได้เหมือนกันเลยนะครับไม่ต้องไปเติมนะทุกคนนะเนี่ย silver โอเคก็ได้มาสองอันก็เดี๋ยวค่อยหาเจ้าตัวนี้นะเจ้าพืชนี้โกอก็เก่งนะครับ multi trap นะครับ multi trap multi multi trap นะครับมีทั้ง silver และก็มีทั้งแบบธรรมดาโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะปลูกข้างหน้าสองต้นเลยนี่ <laughs> โอเค อ่ะแล้วก็เราใช้โกอดีกว่าเอ๊ะมาใช้ให้ดูกันนะครับนี่ใช้ปุ๊บต่อปั๊บโอ้ยนี่ก็อยากรู้นะครับว่าเป็นยังไงนะปุ๊บ โอ้ อะไร Are you sure to want uh, go on โอเคครับอ่ะ โอ้ ว้าว <laughs> เฮ้ยใช้ได้ เฮ้ยใช้ได้ครับเฮ้ยขยับด้วยเหรอเฮ้ยคุ้มอยู่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยน่ารักน่ารักโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีแอนิเมชันโอ้ยดีดีดีโอ้ของตกแต่งแบบนี้สวยเลยนี่ได้แบบพามันครับ exotic อ่าได้แบบ exotic นะครับห้าชิ้นครับผม <laughs> ให้มาแค่นี้ <sighs> ไม่น่าได้นะทุกคน rainbow ไหม ปั๊มแล้วมันต่างกันยังไงอ่ะทุกคนอันนี้ exotic นะครับ ถ้า rainbow ไม่มีก็ไม่ต่างอ๋อเมื่อกี้ rainbow ใช่ไหม โอเคต่างกันเล็กน้อยโอ้เกลือ <laughs> เกลือแท้ๆเอ้ยเมื่อกี้ rainbow จริงว้าวเดี๋ยวเมื่อกี้เกือบได้ โอเคมี rainbow ด้วยชุม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะยากอือฮึเรามีหมดแล้วอะทุกคนไม่ต้องการแล้วแหละนะครับ เรียบร้อยครบเนาะตอนนี้เราเหลืออะไรบ้างผมเล่นหมดแล้วเรียบร้อยเนาะเราเหลือแค่อย่างเดียวแล้วก็คือเจ้า jungle นะครับว่าสัตว์เลี้ยงข้างในเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะเออนี่แค่นี้แล้วหมดแล้วอัปเดตนี้โอเค <laughs> คลิปนี้มาแป๊บเดียวครับผมงั้นเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับใครปิดเทอมแล้วก็นอนหลับสบายส่วนใครเปิดเทอมนะครับขอให้เลิกเรียนไวๆนะครับตั้งใจเรียนสู้ๆครับ see you ครับ